มาดูความคืบหน้าเรื่องของวัคซีนซิโนฟาร์มกันบ้างนะคะ ล่าสุดค่ะ คุณหมอนิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์มีการโพสต์ข้อความนะคะ ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวถึงการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มให้กับบุคคลทั่วไป คุณหมอบอกว่าจะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนในสัปดาห์หน้านะ แต่ว่าสำหรับบุคคลทั่วไปอาจจะเน้นก่อนในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงหรือว่าพื้นที่สีแดงเข้มนั่นเองค่ะ คุณหมอนิธิบอกว่าตอนนี้เนี่ยได้ไปดูเกี่ยวกับเรื่องของปริมาณวัคซีนซิโนฟาร์มเนี่ยมาแล้วนะคะ แล้วก็ที่ได้มีการจัดสรรไปแล้ว ตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่กันบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะมาอีกวันที่ สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ค่ะ โดยรวมที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์สั่งไปในส่วนของซิโนฟาร์มนะคะประมาณ แปด ล้านโดสด้วยกัน อันดับแรกค่ะคุณหมอบอกว่าจะพิจารณาจัดสรรวัคซีนซิโนฟาร์มให้ทุกนิติบุคคลที่แจ้งความประสงค์มาในชุดแรก ซึ่งทางทีมงานค่ะจะมีการทยอยส่งอีเมลยืนยันกลับไป ถ้าเลยวันศุกร์ที่ เก้า กรกฎาคมยังไม่ได้รับการติดต่อก็ขอให้แจ้งกลับมาด้วยนะคะ อันนี้เฉพาะบริษัทที่มีการยื่นความจำนงมาไว้เท่านั้นนะคะ ส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ ที่จัดกลุ่มลำดับความสำคัญมาแล้ว พร้อมกับเอกสารรับรองจากทางผู้ว่าราชการจังหวัด ก็จะเริ่มจัดสรรให้กับกลุ่มตามลำดับเหมือนกับนิติบุคคล กลุ่มแรกๆก็จะเป็นกลุ่มการศึกษากลุ่มสาธารณสุขและบริการทางการแพทย์ และจะขอจัดให้กับพระสงฆ์แล้วก็นักบวชในพื้นที่ตามที่มีการบริจาคเอาไว้ร้อยละสิบนะคะ ที่มีการทำสัญญาเอาไว้กับองค์กรต่างๆ ที่มีการจัดซื้อวัคซีนจากซิโนฟาร์มนั่นเอง ส่วนบุคคลธรรมดาหรือว่าคนทั่วไปค่ะ ก็จะเปิดให้เริ่มยื่นความจำนงในปลายปลายอาทิตย์หน้า แต่ว่าจะให้เฉพาะในพื้นที่เสี่ยงสีแดงก่อนนะคะ และจะต้องขอเปิดเป็นช่วงๆ อย่างเช่นครั้งละประมาณ สองหมื่น คน หากเต็มแล้วก็อาจจะปิด แต่ว่าจะเปิดอีกครั้งเนี่ยเป็นช่วงๆ ก็ถือว่าเป็นการจัดระบบให้เรียบร้อยเป็นชุดๆกันไป โดยในวันนี้ตอนบ่ายๆค่ะ จะมีการประชุมหารือกับโรงพยาบาลที่จะรับฉีด เพื่อให้แน่ใจในระบบบริการ และทุกโรงพยาบาลก็ต้องพร้อมเต็มใจช่วยเพิ่มงานในส่วนนี้ด้วยนะคะ ปิดท้าย คุณหมอก็บอกว่าอาจจะมีข่าวดีเพิ่มเติมค่ะ เพราะทางซิโนฟาร์ม แล้วก็ทางบริษัทโลจิสติกกำลังเจรจาต่อรองลดราคาวัคซีนกันอยู่ด้วยค่ะ นี่เป็นวัคซีนตัวเลือกซิโนฟาร์มนะคะ